สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันพุธที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มกราคมนะ ก็อันนี้นะครับมีส่งลูกค้า สามรายนะครับ เป็นเกมเพลย์หนึ่งสองนะครับ ก็รายหนึ่งก็จะมีโดกระป๋องกับ Bomberman Fantasy Race นะครับ แล้วก็อีกรายหนึ่งเป็นโจโจ้นะครับ แล้วก็ PS2 ก็ลูกค้าหนึ่งรายนะครับ Tokyo Xtreme Racer Drift สองนะฮะ อืม ก็ลูกค้ารายนี้สั่งมาสองแผ่นนะ แต่ไม่ได้ใช้โค้ดส่งฟรีเข้ามานะครับ เราก็เลยต้องใส่เป็นซองไปให้นะ นะครับ เนี่ย ผมว่าไอ้ Bomberman กับ โดกระป๋องนะครับ มันปรับเป็นหกสิบห้าแล้วแหละนะครับ เนี่ย มันก็โดนยี่สิบบาทนะครับ ร้อยสามสิบ ยี่สิบ เนี่ย ลูกค้าจ่ายค่าส่ง นะครับ นะ ยี่สิบเก้านะครับ ทางเราก็เลยไม่มีโปรโมชั่นสนับสนุน อของเหมือนกับของแถมอะนะ นะครับ ก็คือกล่อง ตลับตลับใส่แผ่นเกมอะนะครับนะ ก็คือตรงเนี้ยถ้าใครฟังตรงนี้นะครับ แล้วอยากจะได้อยากจะทราบอะไรนะ ก็คือ ทางผมมีโปรโมชั่นก็คือลูกค้าสั่งสองแผ่นขึ้นไปนะครับ แล้วขอให้ลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีเข้ามานะครับ หรือ โค้ดที่มันเป็นส่วนลด นะครับ เช่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับ ใช้เข้ากับร้านผมเข้ามานะแต่โค้ดส่วนลดเนี่ย จะขออย่างหนึ่งคือขอให้มันใช้แล้วอ่ะแล้วมันได้ส่วนลดมากกว่าที่จะส่งฟรีนะครับ ใช้น้อยกว่าผมก็ไม่ให้นะนะครับนะ นะครับ นะ อย่างเช่นมันก่อนลูกค้ารายไหนวะ ที่สั่งสองแผ่นหรือไงแล้วไปใช้ นี่ปะ เนี่ยแต่วันก่อนมันมีลูกค้าที่สั่งคนคนเดียวแล้วใช้โค้ดด้วยนี่เปล่าวะ ไม่ใช่นี่จ่าย คนไหนวะ คนนี้เหรอ ไม่ใช่คนนี้ก็จ่ายค่าส่ง อ๋อทำไมอยู่ดีๆก็ย้อนกลับมาอันนี้ คนไหนวะ คนนี้เหรอ คนนี้ก็จ่าย นะคือเราเห็นผมเห็นคนที่มานั่งเสียค่าส่งแล้วผมเสียดายไงนะครับคือโค้ดส่งฟรีมันให้แบบไม่อั้นน่ะ นะฮะแล้วลูกค้าคือยังไม่ใช้มาแล้วร้านเราก็เข้าร่วมให้ให้ลูกค้าใช้ได้แล้วลูกค้าไม่ใช้มาผมรู้สึกเสียดายไงก็เลยจัดโปรโมชั่นนี้ขึ้นมานะครับเนี่ยนะเนี่ยก็คือเนี่ยพอผมโปรโมทอีกทีหนึ่งเผื่อใครจะเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ นะก็คือ คุณเข้ามาหน้าแรกของของแอป Shopee มันจะเป็นหน้าหน้านี้นะเข้าหน้าหน้ากดเข้ามานะครับเนี่ยคุณกดเข้าไปที่รูปรถเขียวเนี่ย นะครับที่มันเขียนว่าฟรีเนี่ยนะครับกดเข้าไปนะครับแล้วก็เก็บกดเก็บโค้ดตัวแรกนี่เลยนะครับเนี่ยที่มันแนะนำเนี่ยอยู่ตัวแรกเลยนะครับถ้าใครยังไม่เก็บปุ่มตรงนี้มันจะเป็นคำว่าปุ่มเขียวๆแล้วเขียนว่าเก็บอะไรอย่างเช่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมกดเก็บไปแล้วมันก็เลยเป็นคำว่าใช้โค้ดนะครับ ก็ก็คือถ้าใครยังไม่กดเก็บ กดเก็บทีนึงนะครับมันจะให้โค้ดทั้งหมดเก้าสิบเก้าโค้ดนะครับ นะ แล้วใช้ได้ถึงสามสิบเอ็ดมกรานะครับ แล้วโค้ดเนี่ยมันโอ้โหเดือนนี้มันกระหน่ำมากเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่ง หนึ่งมกรามามันก็ให้โค้ดตัวนี้เก้าสิบเก้าโค้ดนะครับนะให้มาแล้วรอบหนึ่งแล้วอยู่ดีๆวันที่ยี่สิบสองมกราเนี่ย นะครับมันก็รีใหม่อีกเป็นเก้าสิบเก้าใหม่ตอนนั้นผมอุตส่าห์ใช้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 ไปแล้วนะครับใช้ไปได้เก้าสิบหกโค้ดมาใช้ไปได้สามโค้ดเองนะครับ นะแล้วมันก็รีมายี่สิบสองมกรามันก็รีมาให้ใหม่เก้าสิบเก้านะครับเนี่ยผมก็กดเก็บใหม่แล้วก็ใช้ใหม่นี่ก็ใช้ไปสามโค้ดแล้ว นะครับเนี่ยมันให้แบบกระหน่ำขนาดนี้นะแล้วผมเสียดายไงถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้ นะครับ มันก็จะช่วยลดค่าส่งได้นะครับลูกค้ากรุงเทพค่าส่งมันจะขึ้นสามอ่ายี่สิบเก้าบาทมันก็จะใช้แล้วลดยี่สิบเก้าบาทไปเลยนะครับอย่างเช่นลูกค้าอันนี้น่าจะใช้มาอยู่นะ ที่สั่งโจโจ้เนี่ย อ่าเนี่ยถ้าใช้เนี่ยค่าส่งมันจะขึ้นศูนย์สำหรับลูกค้าเลยนะครับก็คือลูกค้าจ่ายในค่าของ นะครับ นะ แต่ถ้าลูกค้าจ่ายค่าส่งมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างลูกค้าที่สั่งเนี่ย หกสิบห้าเนี่ยจ่ายค่าส่งยี่สิบเก้านะครับลูกค้าก็ชำระมาเก้าสิบสี่เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยคือมีจ่ายค่าส่งคือถ้าลูกค้าใช้โค้ดอย่างเงี้ยไอ้ยี่สิบเก้าบาทเนี่ยก็จะลดไปเลยนะครับเหลือศูนย์เลยแบบแบบแบบลูกค้านี้ตะกี้ นะครับอย่างอย่างลูกค้าโลกปอนเนี่ยก็ไม่ยอมใช้เนาะ ที่บอก เนี่ย เนี่ยค่าส่งยี่สิบเก้านะครับคือขอใช้โค้ดนะฮะแล้วถ้ามันเป็นลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ อย่างอันนี้ป่ะ ที่เมื่อวาน เมื่อวานป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะจ่ายค่าของร้อยสามจ่ายค่าส่งสามสิบแปดเนี่ยถ้าเป็นลูกค้าต่างจังหวัดมันจะขึ้นค่าส่งสามสิบแปดบาทแล้วลูกค้าก็ต้องมานั่งจ่ายสามสิบแปดบาทนะคือถ้าลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีเนี่ยอันนี้เมื่อวานนี้ออเดอร์เมื่อวานนี้แหละนะถ้าคุณถ้าคุณลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีไอ้สามสิบแปดบาทเนี่ยมันก็จะเหลือศูนย์เลยเพราะว่ามันลดค่าส่งได้สูงสุดถึงสามสิบแปดบาทนะครับมันก็จะเหลือศูนย์เลยต่างจังหวัดใช้ก็ฟรีนะครับกรุงเทพใช้ก็ฟรีนะครับเหลือศูนย์เลยแต่ถ้าใครใช้ใช้โค้ดที่มันเป็นส่วนลดอะนะครับขอให้มันลดแล้วได้มากกว่าส่งฟรีนะครับอย่างเช่นลูกค้ารู้ตัวว่าจริงๆมันกดลองอะไรกันได้นะฮะก็คือลูกค้าอยู่กรุงเทพปุ๊บลองลองไปหน้าชำระเงินก็คือวิธีลองก็คือให้ลูกค้าไปที่หน้าชำระเงินนะครับแต่ลูกค้ายังไม่ต้องกดชำระนะครับ นะ ลูกค้าสั่งของเนี่ยเนี่ยนะครับเลือกของของร้านอะไรอย่างเงี้ยนะสมมุติ เนี่ยแล้วก็ไปที่หน้าชำระเงินเนี่ย นะครับแต่ยังไม่ต้องกดชำระตรงนี้เนี่ยก็คือมันลองได้มันก็จะมีค่าส่งบอกให้ดูอยู่เนี่ยว่ามันเสียเท่าไหร่นะครับถ้าลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีนะครับเนี่ย นะ เนี่ยค่าส่งมันก็จะลดไปไม่เสียค่าส่งก็คือเหมือนกับลดไปยี่สิบเก้าบาท นะครับหรือเนี่ยที่บอกลูกค้ามีใช้โค้ดลดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลองกดดู เนี่ยแล้วลองดูมันขึ้นว่าลดไปเท่าไหร่อันนี้มาเห็นนะนี่ขนาดผมใช้โค้ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เห็นไหม สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนี่ย นะครับมันยังลดไปได้แค่ยี่สิบหกบาทคือของมันไม่ได้แพงไงของมันแปดสิบสี่บาทนะครับมันก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแปดสิบสี่มันก็ได้ยี่สิบหกบาทเนี่ยอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ไม่คุ้มนะครับลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ของมันแค่แปดสิบสี่มันก็ลดได้ยี่สิบหกบาทไปใช้ส่งฟรีเนี่ยแล้วก็ต้องมาจ่ายค่าส่งยี่สิบเก้าอย่างเงี้ยนะครับ สู้เราไปใช้ส่งฟรีดีกว่า ยี่สิบเก้าบาทไม่ต้องไปเสีย เห็นไหมฮะ มันได้มากกว่าอย่างเงี้ยเนี่ยที่ผมว่าคือคุณลูกค้าใช้โค้ดลดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ถ้าอยากจะใช้เป็นเปอร์เซ็นต์คุ้มต้องลูกค้าต้องซื้อซื้อซื้อมากกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะเนี่ยผมกดซื้อเป็นสองตัวนะครับเนี่ยแล้วก็ใช้โค้ด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดู นะครับนี่ เห็นไหม เนี่ยมันได้ลดต้องหกสิบบาทแล้วเห็นไหม นะครับเพราะว่าผมซื้อสองตัวตัวหนึ่งร้อยสิบห้าตัวหนึ่งแปดสิบสี่เนี่ยมันได้ต้องลดต้องหกสิบบาทแล้วแต่ไปจ่ายค่าส่งจ่ายแค่ยี่สิบเก้าเห็นไหมถ้าเราใช้โค้ดส่งฟรีมันก็ลดได้แค่ยี่สิบเก้าบาทนะอย่างกรณีเนี้ย โค้ดโค้ดส่วนลดมันคุ้มกว่า เห็นไหมก็คือเนี่ยขอให้ลูกค้าใช้อย่างเงี้ยกับร้านมาก็คือถ้าลูกค้าอยากจะใช้โค้ดส่วนลดขอให้มันลดได้มากกว่าส่งฟรีก็ใช้มาผมก็ให้นะครับหรือที่บอกถ้ามันลดน้อยกว่าก็อย่าใช้ใช้โค้ดเป็นส่งฟรีดีกว่าเพราะส่งฟรีมันก็ลดได้มากกว่านะฮะประมาณนี้นะ นะครับ นะก็จะมีโปรโมชั่นแถมกล่อง เพิ่มให้นะครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งตลับฟรีๆเลยให้ให้ให้ไปเลยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้โค้ดมานะครับนะ เดี๋ยว ไม่เอาเฮลเดี๋ยวขี้เกียจ ขี้เกียจมันถาม นะ ก็คือมันต้องซื้อสองแผ่นขึ้นไปนะครับผมถึงให้ได้นะนะครับคือแผ่นเดียวให้เลย <laughs> ก็ไม่ไหวนะครับมันน้อยเกินไปยอดมันน้อยเกินไปสำหรับที่จะเหมือนกับแถมแถมไปให้อ่ะนะครับ นะขอสองแผ่นขึ้นไปนะครับ อืม อันนี้ผมไม่เปิด Help มันก็จะเร็วหน่อย นะตะกี้ไอตอนคำถามแรกเลย นะครับ มันจะถามบอกเปิดตัวช่วย Help ไหม นะอันแรกก็คือเปิดอันอันล่างก็คือไม่เปิด ผมกดไม่เปิดไม่เปิดมันก็จะไม่มีมานั่งแนะนำไอ้ตารางว่า ว่าว่าอะไรคืออะไรช่องอันไหนเดินยังไงอะไรเงี้ยไม่งั้นมันจะต้องมานั่งแนะนำนะครับช่องหีบสมบัติก็คือไปเก็บของช่อง ช่องไอ้ หีบสมบัติเหลืองหีบสมบัติฟ้าอะไรของมันนะมันก็จะมานั่งแนะนำ นะอันนี้มันก็จะเดินเข้าเล่นเลยมานะน่าจะเร็วขึ้น นะครับสำหรับคนเล่นโดกระปองเนาะก็มานั่งปรับเอา เนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นเรียก โอ้แต่มันนานแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ผมไปทำธุระด้วยนะนะครับก็ไปเที่ยวแหละนะนิดนึง นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปส่งให้นะฮะอาจจะส่งส่งตอนช่วงเที่ยงๆนะครับไปแวะไปแวะปั๊มไปแวะไอ้ที่มันขนส่งที่มันมีมีอยู่ข้างตรงนั้นพอดีนะยังไม่ได้ไปส่งเลยทันทีหรอกนะ นะครับน่าจะส่งในช่วงเที่ยงๆนะครับวันนี้ นะ อ่ะนะครับโอเคเนาะ อันนี้ อันนี้ลูกค้าอ่าให้แปลงแผ่นนะไอ้ Bomberman เนี่ย Fantasy Race เนี่ย นะครับอันนี้ให้แปลงแผ่นนะ แปลงแผ่นคืออะไรนะครับคือถ้าเครื่องเล่นของลูกค้าเครื่องเล่น Play หนึ่งเนี่ยตัวเฉพาะเครื่องเล่น Play หนึ่งนะของลูกค้านะ พลิกด้านหลังมาเขียนเป็น เอ็น ที เอส ซี เจ นะครับขอให้เลือกตัวเลือกนี้นะครับ นะเนี่ยอันนี้ก็คือแปลงแผ่นมานะครับ เนี่ยมันจะแปลงเป็นตรงนี้เป็นจะเป็นคำว่า ไอ เอ็น ซี นี่คือแปลงแล้วโดยไม่งั้นปกติแผ่นอเมริกาตรงนี้มันก็จะเป็นคำว่าอเมริกานะครับแต่ถ้ามันเป็นคำว่าอเมริกาก็คือไม่ได้แปลงแผ่นนะฮะ อ่าอเมริกาไม่ได้แปลงแผ่นถ้าเครื่องลูกค้าเป็น เอ็น ที เอส ซี เจ มันจะปลดล็อกไม่ได้มันจะเข้าหน้าเกมไม่ได้นะครับมันจะค้างอยู่หน้าหน้าไอ้ไอ้ดู memory card อ่ะนะครับมันจะไม่เข้าให้ให้แผ่นให้นะครับเนื่องจากมันไอ้เครื่องเครื่อง เอ็น ที เอส ซี เจ มันจะมันจะติดล็อกนะครับมันจะเป็นมันจะเป็นตัวเครื่องอ่ะมันจะ เขาเขาจะทำแบบ ล็อกมามันจะไม่เหมือนกับเครื่องอเมริกากับเครื่องยุโรปนะครับที่มันเหมือนกับมันสามารถข้ามโซนได้ นะ แต่ถ้ามันเป็นไอ อเมริกากับยุโรปนะจะข้ามโซนได้แต่ถ้ามันเป็นญี่ปุ่นมันจะล็อกนะครับนะ เราก็เลย ในเมื่อตัวเครื่องมันล็อกแล้วเราก็แปลงชิปแล้วแล้วมันชิปมันแก้ล็อกไม่ได้นะครับมันแก้ไม่ได้นะ เราก็ต้องมาแก้ที่ อ่าแล้วทำไม N ไม่ได้วะอ๋อต้องเลื่อนลงมาอีกนิดนึง ไม่เซฟ นะ เราในเมื่อตัวเครื่องแก้ล็อกไม่ได้เราก็มา ต้องเลยทำการ แก้ล็อกที่แผ่นแทนนะครับก็คือไปแปลงแผ่นนะให้มันอยู่ในสภาวะที่ แผ่นมันปลดล็อกแล้วนะครับแล้วเครื่องไอ้ ไอ้ญี่ปุ่นมันก็จะอ่านได้นะครับจะเข้าเกมเข้าปลดล็อกเข้าเกมได้เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้แปลงเครื่องมันปลดล็อกไม่ได้ไงนะครับนะเครื่องญี่ปุ่นเนาะ ก็หลายๆคนตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับเพราะผมพยายามบอกอยู่ทุกครั้งเวลาลองแผ่นให้ นะครับผมก็จะให้ข้อมูลตัวนี้ไปเนาะ หรือบางคนไม่รู้ก็ส่วนใหญ่ก็ทักมาถามก็โอเคนะลูกค้าที่แบบไม่รู้ว่ามันตัวเลือกมันเลือกอะไรอ่ะมันทำไมมันมี เอ็น ที เอส ซี เจ มันมีไอชิปแปลง J ชิปแปลง All Zone อะไรนะมันคืออะไรนะผมก็ให้ข้อมูลตรงนี้ไปนะครับ นะ นะครับ แต่บางคนไม่ถามไม่ถามแล้วก็มาเอ่อ ซื้อแผ่นไปรอแล้วพอรอแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เสร็จก็มามาโยนเหมือนกัน <laughs> ไอ้นี่ผมก็เซ็งนะเจออย่างนั้นนะฮะไม่ถามไม่อะไรนะแล้วก็ซื้อแผ่นไปแล้วก็เล่นไม่ได้แล้วก็มาไอ้เนี่ย นะแล้วคุณไม่สังเกตว่ามันมีตัวเลือกไว้ทำอะไรล่ะนะแล้วเราลองเลือกเลือกอะไรถ้าเราไม่รู้ว่าเราต้องเลือกอะไรเราก็ต้องถามใช่ไหม นะนี่ไม่ถามด้วยเราถามไม่เสร็จก็เล่นไม่ได้ก็คิดว่าเอ๊ะมันเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ นะครับหลาย อันนี้มันมีกดขึ้นนะกดขึ้นก็เร่ง speed เนี่ย แต่มันจะมีหลอดเหนื่อยของของไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยมันจะกัดฟัน แล้วก็ใช้หลอดนะครับ เนี่ยถ้ามันแดงๆมันก็ต้องผ่อนไม่งั้นมันจะเหนื่อยแล้วลิ้นห้อยแล้วมันก็จะวิ่งวิ่งแล้วก็หยุดอะนะครับก็เร่งเร่งเป็นจังหวะเร่งจังหวะทางตรงอะไรเงี้ยนะฮะกดขึ้น เฮ้ยมันกระโดดชิ่งกำแพงว่ะ ใช้ยังไงวะบอม โอ้ยอ่ะนะ อันนี้แปลงให้แล้ว เดี๋ยวเออเดี๋ยวผมต้องมาหาไอ้ที่เขียนแผ่นว่ะ เดี๋ยว นี่มันเขียนแผ่นแล้วเดี๋ยวแผ่นจะเลอะเอาไม่ใช่เราผมกลัวแผ่นเลอะที่สุดเลย เดี๋ยวเปิดโจโจ้ไปก่อนเดี๋ยวเอา ของกล่องมาลองเขียนแผ่นแป๊บนึง อืม ใส่ไปก่อน เนี่ยกล่องก็จะจะแถมกล่องแบบนี้ให้นะฮะถ้าลูกค้าใช้โค้ดใช้อะไรมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมเขียนแผ่นแป๊บนึง อันนี้ก็คือแปลง แผ่นเก็บแวนให้แล้วนะ นะฮะ อืมโอ้ย หาเอ นี่นะครับ ลูกค้าก็จะคือจะได้แผ่นนี้ไปนะครับผมไม่ไม่มีการสลับทำไมมันไม่โฟกัสวะ เดี๋ยวก่อนปิดปอกกากัน อืมทำไมกล้องไม่โฟกัส อ่ะเออ อ่ะนี่นี่นะครับหาง ตกตกอย่างนี้เลยนะครับนะ นะครับบอกว่าแมนนะ ที่ที่มาทำเขียนเขียนในเอ ใน ในคลิปนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าแผ่นเป็นเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะฮะ นะแผ่นขึ้นทำมาใหม่ มันยังไม่ได้เขียนมาก่อนนะครับ นะ แล้วก็เนี่ยแล้วก็เป็นตำหนิให้ลูกค้าได้ดูว่าเออลูกลูกค้าจะได้รับแผ่นนี้จริงๆนะครับ แล้วก็เป็นการตำหนิสำหรับผมด้วยหมายถึงว่าเป็นจุดตำหนิสำหรับผมผมให้รู้ด้วยว่าแผ่นนี้ที่ลูกค้าได้ไปมันมีการแปลงแผ่นแล้วนะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าแผ่นไม่ได้แปลงไม่ได้อะไรส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ได้เขียนอะไรให้มันเลอะเทอะนะฮะแต่ถ้ามันมันมีการแปลงให้แล้วก็จะเขียนเอาไว้เออจะได้รู้ว่าแผ่นนี้แปลงแล้วนะลูกค้ายังเล่นไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไอ้นี่ละ มันไม่ใช่เกิดจากแผ่นละอะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่ามันแปลงให้แล้วอ่ะนะครับยังไงมันก็ต้องเปิดเล่นได้นะครับก็คือถ้าแผ่นมันมีการแปลงเป็นเป็นชิปแปลง Japan แล้วอ่ะ ถึงเครื่องเราจะเป็นเครื่องที่มันเป็น all zone ก็คือเครื่องที่เป็น PAL หรือเป็น เอ็น ที เอส ซี ยู ซี อ่ะนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เครื่อง Japan อ่ะนะมันก็ยังเข้าได้นะครับเนี่ยก็คือเครื่องผมเนี่ยมันเป็นชิปแปลง all zone นะครับ แผ่นที่แปลงมาแล้วมันก็เปิดขึ้นดังที่เนี่ยดังที่ลองลองให้เห็นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นะ แต่ถ้าเครื่องไม่ใช่ all zone เนี่ยที่บอกถ้าเครื่องเป็นชิปแปลง Japan มันจะปลดได้แต่แผ่นญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับแผ่นอเมริกากับแผ่นยุโรปที่มันไม่ได้แปลงแผ่นอ่ะมันจะปลดไม่ได้นะครับเครื่องจะปลดไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องเราเป็น all zone อ่ะมันจะปลดได้นะ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแผ่นเครื่องเราปลดได้เราก็เลือก all zone ไปนะครับ แต่ถ้าเราไปเล่นในเครื่องอื่นนะเช่นโปรแกรม อ่ามือคอมในในคอมหรือในมือถือหรือในเครื่อง Play สองหรือในเครื่อง Play สามอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีความสามารถเล่นเล่นแผ่น Play หนึ่งได้อยู่ นะครับอันนั้นน่ะ เราควรเลือก all zone นะครับก็คือไม่ต้องไปแปลงแผ่นอะไรมันนะครับคือถ้ามันเป็นเครื่องรุ่นอื่นเนี่ยที่บอก ที่มันเป็นคอมหรือมือถือหรือเป็น Play สองหรือเป็น Play สามเนี่ย เครื่องมันมีความสามารถปลดเกม Play หนึ่งได้ all zone อยู่แล้วนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปแปลงนะไอการแปลงมันมีไว้สำหรับเครื่อง Play หนึ่งที่เป็นรุ่นญี่ปุ่นเท่านั้น นะคือไอตัวนั้นนะมันจะชอบติดล็อกมันจะติดล็อกนะครับมันจะแปลงอะไรเออมันจะมันจะเข้าแผ่นไอไม่ได้เลยนะครับมันเลยต้องแปลงแปลงแปลงสำหรับเครื่อง เครื่องญี่ปุ่น Play หนึ่งญี่ปุ่นโดยเฉพาะแค่นั้นเองนะครับส่วนถ้าจะไปเล่นเครื่องเล่นอื่น all zone ได้นะครับนะมันปลดล็อกได้หมดนะครับแล้วก็ มันจะประสิทธิภาพมันจะดีกว่าเนี่ยนะครับ เนื่องจากไฟล์ไฟล์ข้อมูลในแผ่นน่ะมันไม่ต้องไปถูกแปลงอะไรเลยนะครับ มันเป็นไฟล์ข้อมูลที่มันเป็นแบบเหมือนกับเป็น original เป็นไฟล์ของเกมนั้นจริงๆเลย มันไม่ได้มีการดัดแปลงอะไรของไฟล์นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เอาไปเปิดข้ามเครื่องยิ่งข้ามเครื่องด้วยนะครับ เพราะมันมันไม่ได้เอาไปเล่นในเครื่อง Play หนึ่งนะ มันเอาไปเล่นใน Play สอง Play สาม เอาไปเล่นในคอม เอาไปเล่นในมือถืออะไรเงี้ยนะครับ การที่เราได้ใช้ไฟล์ตัวที่มันสมบูรณ์เนี่ยมันจะโอเคที่สุดนะครับนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแปลงนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นข้ามเครื่องไม่ต้องไปเลือกตัวเรื่องแปลงเป็นญี่ปุ่นเนาะ การการการเลือกตัวเลือกแปลงเป็นญี่ปุ่นใช้สำหรับเครื่องเพลย์หนึ่งญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ นะ อืมอันนี้ผม ผมให้แผ่น Verbatim ไปเลยนะเนี่ยนะครับ Tokyo Extreme Disc สองเนี่ยนะครับ ให้แผ่น Verbatim ไปเลยนะ เพราะว่าตอนนั้นผมมีปัญหาพอดีนะ ตอนนั้นเป็นเป็นเป็นจังหวะที่ที่เครื่องเครื่องเครื่องลองตัว Play สองผมเนี่ยมีปัญหาพอดีนะครับ ตอนนั้นก็คือเครื่องมันเข้ากล่องแดงบ่อยมากเลยนะครับ จนผมคิดว่าเฮ้ยมันเป็นที่แผ่นหรือเปล่าว่าแผ่นมันอะมัน write มาแล้วมันไม่ติดหรือเปล่าเหมือนกับเป็นแผ่นเปล่าแผ่นอะไรเขียนข้อมูลไม่ได้อะไรหรือเปล่านะเพราะมันเปิดอะไรมันขึ้นขึ้นกล่องแดงหมดเลยนะฮะก็ write ไปแล้วมันก็อ่านไม่ได้ไม่ได้ก็เลยเออลองทำใหม่นะครับ ลองทำใหม่ลองใช้แผ่นแบบแบบดีๆหน่อยก็คือ Verbatim ทำดู มันก็ไม่ได้ผล พอเราใช้แผ่น Verbatim ทำดูแล้วมันยังไม่ได้ มันยังเข้าเกมไม่ได้เข้าอะไรแล้วมันยังขึ้นกล่องแดง ผมก็รู้เลยแหละ ว่าตอนเนี้ยปัญหามันไม่ใช่ที่แผ่นละมันต้องเป็นที่เครื่องชัวร์ๆแล้วเครื่องมันเข้าไม่ได้นะเพราะแผ่นเราใช้แผ่นยี่ห้อดีอะไรดีมันก็มันก็เข้าไม่ได้มันก็ติดนะอืมแต่ตอนนั้นยังยังไม่ได้อะไรนะครับจนจนจนตอนนั้นมันมีอีกช่วงหนึ่งเป็นกาดิอุสไอตอนนั้นที่ลูกค้าซื้ออันนี้รู้สึกจะเป็นซื้อโตเกียว Extreme Disc Eraser เนี่ยเป็นสามภาคนะซื้อภาคหนึ่งภาคสอง Disc หนึ่ง Disc สองแล้วก็อ่า Zero มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ ซื้อไปนะผมก็แก้งานแก้อะไรให้มันเล่นไปก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยแก้งานก็เก็บแผ่น Verbatim มาไว้เพราะทำไฟล์ใหม่อะไรหมดเลยนะก็ตอนนั้นไปเจออีกทีหนึ่งตอนที่กาดิอุสห้านะครับ มันก็ทำแผ่นแล้วมันก็เข้าไม่ได้เหมือนกันนะครับ เข้าไม่ได้นะก็ทำแผ่นใหม่ให้อีก มันก็เข้าไม่ได้นะเลยเลยค่อนข้างมั่นใจว่าเครื่องมันมีปัญหาแล้วนะครับ ก็เลยเออไป เอ่อสรุปช่างก็บอกนะชิปแปลงน่าจะเริ่มไม่ดีเอามากๆชิปแปลงมันเสื่อมมันไม่ปลดล็อก เข้าแผ่นให้ก็เลยเออไป ไปทำใหม่นะไปแปลงเครื่องใหม่ ก็พอแปลงเครื่องมาเนี่ยก็คือโอเคแล้วนะครับเข้าได้นะแล้วก็ พอกลับมาลองแผ่นเดิมเนี่ยที่เคยทำไว้เนี่ย เนี่ยมันก็เข้าได้นะครับแผ่นก็ถึงบอกแผ่นค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ได้เสีย นะ พอลองเนี่ยแล้วก็เข้าได้นะครับก็เลยตอนเนี่ยมันไอเกมนี้ก็เลยมีแผ่น Verbatim เหลืออยู่นะ ก็ลูกค้าก็ได้ไปเลยเนาะ นะครับ ใครมีเครื่องตัวใหญ่แล้วเปิดเปิดแล้วเข้ากล่องแดงบ่อยๆอ่ะนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเนี่ยชิปแปลงมันเริ่มเสื่อม นะครับมันไม่ปลดล็อกเข้าเข้าแผ่นให้ เอ๊ะแล้วมันมี shop มีไป config จอยแล้วก็ออก มันไม่มีเข้าไปเล่นแสดงว่าต้องไป shop เลือกรถก่อนนะน่าใช่ มีรถรถมือสองเนี่ย มีเงินให้เท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อน อ๋อมีเงินหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดแปดห้า ลองเลือกรถรถใหม่ดิเอ้าเดี๋ยวก่อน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  ออกก่อน ลองเลือกไอ้รถ new car ดิ new car จะซื้อไหวไหมอ่ะ อ้าวลืมโฟกัส มีแต่รถญี่ปุ่นเนาะเพราะมันเป็นเกมจากญี่ปุ่นอ่ะแล้วแล้วมัน port port ไปอเมริกานะครับ นิสสันแรงไหมเนี่ย หรือมาสด้า ไหวปะวะ คันนี้เท่าไหร่อ๋อซื้อได้นี่ มันแค่หนึ่งสี่เก้าแปดเองเรามีหนึ่งแปดห้าเงิน นี่อะไรมาสด้า เอ แซด วัน มาสด้าสอง มาสด้าสาม เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ โอ้ย เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ซื้อไม่ได้ มันหนึ่งเก้าแปด อะไรเนี่ยมาสด้าหกเหรอ อ๋ออ๋อมันมีตรงนี้ด้วยว่ะผมมัวจะไปอ่านตรงนี้เล็กๆเนี่ยมาสด้าอะไรเลขหกเหรอ <laughs> เออมันมีตรงนี้มันมีนี่ว่ะ มาสด้าหกก็ซื้อไม่ได้สองล้านกว่า เอามาสด้าสามนะครับ เลือกสีไงค่อยไปเลือกตอนหลังมั้งกดไปก่อนอ๋อเนี่ย โอ้ยมีเขียวเขียวเขียว เขียวเข้ม จ่ายเงินสดเลยครับ อ้าวไม่พอขาดนิดนึงมันหนึ่งแปดหกเรามีหนึ่งแปดห้าไอ้บ้าเลย ซื้อมาด้าสามไม่ได้ ถอยกลับไปใหม่ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟ ก็ไม่ได้ มาด้าหกก็ไม่ได้มาด้าสองอ่ะสองพออยู่ อ่ะสองก็สองเลือกสี เอ้ยไม่มีสีฟ้าด้วยเว้ย มีสีบัตรไอชมพูออกม่วงม่วงเนี่ย ม่วงนะ ถ้าเกิดว่าใคร แต่สีฟ้าโดนเนี่ย ติดแผ่นป้ายทะเบียน เลือกแผ่น มานั่งเสียเวลากับไอ้เนี่ยแหละ <laughs> พอดีเลย เอ้าลืมอีกแล้วกล้องมันต้องโฟกัสต่ำ ได้ละ มีเมนูไอ้นั่นละเนี่ย ตลาด Go Part High Up Sponsor ไปหาสปอนเซอร์ <coughs> มาสนับสนุนเงินค่า ซี พี เนาะ อันไหนวะ Take Off ก็อยู่อ่ะสองค่าย ต้องไป Go Battle ก่อนเนอะไปแข่ง อันนี้ปรับเกียร์นี่หว่าเปิดเกียร์เอเกียร์ออโต้ อ่าผมกดตอบ yes อีก Enable อะไร Shift Assist Assist จะมาหาสปอนเซอร์ต้อง test รถด้วย ต้อง drift ว่ะไม่ drift แล้วมัน มันชนขอบอ่ะ มันตีโค้งไม่พ้นอ่ะเนี่ยเนี่ยผมกดหัก หักเลี้ยวสุดแล้วนะ มันยังไม่พ้นเลยเนี่ยมันต้อง drift ไปด้วยอ่ะ แต่ทีนี้เราเล่นมือเดียวผมก็ไม่รู้จะ drift ยังไงวะลำบากเหลือเกิน อืม อะไรวะผ่านปะทำไมเฟลวะ ทำไมเฟลอ่ะ มันไม่ให้เหรอขับไม่ดีเหรอ ชนแหลก <laughs> อ่ะโอเค นะ น่าจะเทสใหม่ได้มั้ง นะ โอ้ยมีสปอนเซอร์สนับสนุนทั้งหมดสิบหก สิบหกไอ้นี่เจ้าเลยเหรอตอนแต่ตอนนี้มันขึ้นมาอยู่สอง โอ้ยงั้นมันก็ให้เงินเราก็เยอะแยะเลยถ้าเกิดเราเจ๋งจริงอ่ะนะอ่ะนะครับนะวันนี้ก็ส่งเท่านี้นะครับนะ ก็วันนี้ก็คงตัดรอบเท่านี้แหละนะครับนะก็ผมไปเที่ยวอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ บ่ายเอ้ยไม่ใช่บ่ายเย็นกลับมานะครับ เย็นกลับมาก็คงจะทำอะไรส่งไม่ได้นะครับถ้าหมายถึงว่าถ้ามีออเดอร์เข้ามานะ เย็นทำส่งก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องยกไปเป็นส่งพรุ่งนี้นะครับ แต่อาจจะเออเย็นอาจจะมีเตรียมเตรียม งานเอาไว้รอทำส่งพรุ่งนี้นะครับนะแต่เย็นจะไม่ส่งแล้วแหละนะครับ วันนี้นะก็ยกไว้พรุ่งนี้ละนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ของคนจีนด้วยนะครับนะซินเจียยูอีนะครับทีนี้วัดใช้นะเพราะวันนี้ตรุษจีนแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม